สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมามอยวอลเลย์ลีกอเมริกาปลื้มรัวๆแน่นอนครับ แม้จะแข่งเช้าแค่ไหน แต่เมื่อนุศราลงแข่ง ส่วนใหญ่ก็คือคนไทยนะครับ ตามเชียร์กันแบบเยอะมาก ยอดชมสด แตะหลักหมื่นไปเลยนะครับ ยอดไลค์ยอดคอมเมนต์พุ่งกระฉูดเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าคอมเมนต์ก็มีแต่คนไทยนะครับ และล่าสุดยอดวิวนะครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมงก็พุ่งไปหลักแสนวิวแล้ว ขึ้นอันดับหนึ่งของลีกไปเรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าผู้ชมไม่มีผิดหวัง วีคนี้ได้รับชัยชนะ เจเจโชว์ฟอร์มได้ดี ได้เห็นสกิลเจ๋งๆ เยอะมากนะครับ เป็นเรื่องที่ดีครับ สร้างสีสันที่จับใจลีกอเมริกาได้อย่างแน่นอน สาวไทยคนแรกที่ได้ไปก็คือเจเจทำผลงานได้ดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็ทำให้ลีกของเขาเห็นแล้วว่า พลังของชาวไทยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโหวตหรือการรับชม ปังจริงๆครับ เรียกกระแสเรียกเรตติ้งได้ดีจริงๆ ฤดูกาลหน้ามีโอกาสสูงมากนะครับ ที่จะจับใจลีกอเมริกา และเขาจะสนใจผู้เล่นจากประเทศไทยอีก เราก็ต้องรอติดตามนะครับ แต่ที่รู้ๆคือฤดูกาลนี้ลีกอเมริกาปลื้มสาวไทยแน่นอนครับ